พระคาถา นะโมตาบอด หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท พระคาถานี้เป็นพระคาถาสำคัญบทหนึ่งที่หลวงพ่อกวยท่านใช้เป็นประจำ โดยเฉพาะการปลุกเสกวัตถุมงคล มีอำนาจในทางกำบังแคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ ก่อนว่าพระคาถาให้เราระลึกนึกถึงหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม แล้วขึ้นนะโมสามจบก่อน แล้วว่าคาถาดังนี้ นะตันโต นะโมตันติ ตันติตันโต นะโมตันตัน พระคาถานะโมตาบอดนี้ เป็นคาถาที่อยู่ในตำราแก้วสารพัดนึกของหลวงพ่อกวย ซึ่งพระคาถานี้ท่านได้นำมาสร้างเหรียญนะโมตาบอด นับตามธรรมเนียบถือว่าเป็นเหรียญรุ่นที่สองของท่าน แต่ด้วยจำนวนการสร้างอันน้อยนิด ทำให้หาพบได้ยากแล้วในปัจจุบัน เหรียญนี้มีพุทธคุณทางคุ้มครองป้องกันแคล้วคลาด กำบังภัยสูงยิ่ง ด้านหลังเหรียญลงอักขระอ่านได้ความดังนี้ นะโมตันติสโก นะโมตันติ ตันติสโก นะโมตันตันติ เมื่อท่านได้รับชมคลิปนี้จบลงแล้ว ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งให้เราด้วย ท่านจะได้รับการเตือนและได้รับชมคลิปใหม่จากเราต่อไป พบกับเราได้ใหม่ ทางอิศวะ แชนแนล สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ